สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เราก็เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับตัวเครื่องเสียง Hammer นะครับผม Professional นะครับ เป็น Class-TD นะครับผมอันนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับผม เป็นรุ่นของ F4 นะครับหรือ F4.74 นั่นเองนะครับผมเป็น PowerAmp Class-TD ระบบ 4 Channel นะครับผมตัวเดียวจบออกงานได้เลยนะครับผมเบสกลางแหลมซับ หรือจะมอนิเตอร์ ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับผมแต่ปัญหาวันนี้นะครับ มันพังนะครับผม มันเลยมาถึงมือเรานะครับถ้าไม่พังไม่ถึงมือเราแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็คือที่ พี่เขาแจ้งมาก็คือ Channel B มันมีปัญหานะครับแต่ว่า ABC ปกตินะครับผม อันนี้ผมเทสกับ A นะครับผม แต่ B นะครับผม B ไม่มีสัญญาณเสียงออกเลยนะครับ เป็นเพราะสาเหตุอะไรงานนี้ก็ต้องรื้ออีกแล้วครับผม B ถ้าปล่อยสัญญาณเข้าไปนะผมขนาดเร่งสุดนะไม่มีสัญญาณสัญญาณขึ้นมาเลยนะผมไม่มีพีคไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าเราเอาใส่พวก CD พวกนี้ครับผม A CD ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเอา สัญญาณเข้าช่อง C ให้ดูนะครับ ตัวนี้เราต้องทำไปทีละช่องนะเพราะว่าอุปกรณ์เรามีน้อยนะครับผม เนี่ยสมมติ C เงี้ยมันจะมีสัญญาณพีคขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับผม งั้นเราจะเริ่มการลื้อกันเลยครับผมสำหรับตัว Hammer ตัวนี้นะครับผม ไส้ในจะเป็นอย่างไรนะครับแน่นขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกัน แกะเข้ามาแล้วเป็นไงครับผมระบบข้างในไส้แน่นมากนะครับไส้แน่นจริงๆนะครับผม อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมแต่ผมจะไปไล่เช็คตัวชุดขยายก่อนนะครับ ว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ชั้นต่อไปนี้ก็แกะไม่ยากนะครับผมก็มีน็อต2ตัว ไว้ยึดบอร์ดนะครับ ลืม ตัวสุดท้าย นี่นะครับ อันนี้คราบกาวนะครับผม เดี๋ยวขอแกะด้านนี้ด้วย จะได้รื้อไปหมดเลยนะฮะ ซิงค์นะครับผมเป็นทองแดงแท้นะครับหนักมากนะครับผมไม่ใช่อลูนะครับ อ้าว ไหนเป็นนี้ โอ้ ที่ไหนได้นะครับผม โดนซ่อมมาแล้ว เราก็นึกว่า มันปกติ ที่จริงแล้วมันไม่ปกติครับ โดนซ่อมมาแล้วนะครับผมแต่ อาจจะไม่ผ่านหรือยังไงนะครับผมอาจจะซ่อมไม่ผ่าน โอเคนะครับผมเดี๋ยว ต้อง ซ่อมบอร์ดนี้แหละ นะครับ ข้างล่างคงจะโอเคนะครับผม มีแผ่นกั้น oscillate ด้วย โอเคครับผมเดี๋ยว ขอไล่เช็คตรงนี้นะครับผมเรามาไล่เช็คกันตรงนี้เลยนะครับ เอามาไล่เช็คไปด้วยกันครับ ตั้ง R คูณ 1นะครับผม ส่วนมาก Class-TD นะครับผมชุดจ่ายไฟ หรือว่าชุด tracking จะไปก่อนนะครับผมถ้ามี ทรานซิสเตอร์ output short นะครับ อันนี้เป็น MOSFET นะครับผมวัด23นะครับรู้เรื่องนะครับผมไม่เสียนะครับอันนี้เป็นไดโอดนะครับ อันนี้ครับผม ถ้าอันนี้รู้เรื่องเหมือนกันครับผมเรียบร้อยนะครับพัง ไดโอดก็ช็อต เอาเข้าไป เต็มที่เลย อันนี้ก็ รอดไหม อันนี้เป็นทรานซิสเตอร์ไดนะครับผมเป็น super drive นะครับให้กับ ไอ้สี่ตัวนี้นะครับผม ส่วนสี่ตัวนี้รอดหรือเปล่านั้น มาวัดข้างล่างครับผม ข้างล่างเป็นขา เห็นไหมครับสองจุดนี้ เป็นขา B แล้วก็ขา E นะครับ ถ้าขึ้นสุดแบบนี้ก็เรียบร้อยครับผม ไม่รอดนะครับ เนี่ย เลี่ยงหมดเลย ปกติมันไม่ช็อตแรงขนาดนี้นะครับผม อันนี้แสดงว่าพังแรงมากนะผมฟิว กระจุยกระจาย นะ ถอดสายออกให้ด้วยนะครับ เพราะว่ากะใช้แค่3 channel นะครับผม โอเคนะครับคงต้องเปลี่ยนนะครับชุดนี้เลยนะครับผมฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ยังโอเคอยู่นะครับผม อันนี้ไดโอ ทรานซิสเตอร์นะครับผมเห็นไหมครับขึ้นประมาณ10นะ สลับเห็นไหมครับวัด EC แล้วสลับก็ เนี่ยเข็มจะกระตกลงนะครับผม ไม่ขึ้นนั่นเองนะแสดงว่าดีฝั่งนี้นะครับ เสียคือฝั่งนี้ครับผมเต็มๆเลยนะครับ โอเคครับผมงั้นเปลี่ยน นี่นะครับทุกคนผมถอดตัวเสียออกมาแล้วนะครับผม เนี่ยเยอะเยอะเหมือนกันนะครับผม เป็นกำเลย นะ ทั้งตัว MOSFET แล้วก็ตัว ทันเตอร์นะครับผม แล้วก็ เราก็ได้ตัวอะไหล่มาใหม่แล้วนะเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะครับผมแต่ก่อนอื่นนั้นนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับผมเพราะว่าที่เรามองเห็นเนี่ย มันเป็นตัว power ขั้นสุดท้ายแค่นั้นนะครับ คุณอย่าลืมนะครับว่ามันมีตัว drive นะครับผม อันดับแรกนะเราจะแก้ชุดไฟก่อนนะครับผมชุด tracking นั่นเองนะครับผม ซึ่งด้านหลังนะครับผม ตัวที่มัน มาเลี้ยง MOSFET นะครับผม MOSFET จ่ายไฟเนี่ย ไอตัวเนี้ยนะครับผม ตัวเนี้ย มันจะมีตัว IC นะครับ IC สำหรับ เนี่ยนะครับ drive gate นะครับผม gate ของ MOSFET นั่นเองนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ดีอันนี้เป็นฝั่งที่เสียเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่า ฝั่งดีฝั่งเสียเป็นไง เราควรจะใส่ได้เลยไหมหรือว่าเราต้องแก้ไขจุดนี้ก่อน ตั้งย่าน R คูณ 1นะครับ อันนี้ตัวที่ดีอันนี้เป็นไดโอดคร่อม ระหว่างขาเกตกับขาซอสนะครับผม และตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ยมันจะคร่อมขาตัวเนี้ย นี่นะครับ มันเป็น Zener ไดโอดนะครับผม ส่วนตัวฝั่งเสียนะครับผม นี่ครับเห็นไหมยังมีการช็อตอยู่นะครับผม เพราะว่า ตัวไดโอดตัวนี้ก็ช็อตนะครับ ไดโอดตัวนี้ทำหน้าที่ ควบคุมกระแสนะครับควบคุมแรงดันไม่ให้แรงดันเกินนั่นเองนะครับ แต่เมื่อใดถ้ามันเกินนะมันจะช็อตตัวเองนะครับผม ตัวนี้เป็น Zener ไดโอดนะครับ ส่วนตัวที่มาได gate ตัวนี้เป็น IC ตัวนี้นะครับผม อาจจะให้ดูคร่าวๆแล้วกัน วัดเทียบกันนะครับผมเพราะว่ามีสองฝั่งให้วัดเทียบกันได้เลยนะครับ เห็นไหม วัดไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวจะเจอตัวเสียเอง ก็วัดเทียบกันนี่แหละฮะ จึ๊บ มันก็จะมีความแตกต่างระหว่างฝั่งที่ดีนะครับ วัดขา4กับขา8นะครับ นี่นะครับผม แต่ฝั่งเนี้ย ขึ้นสูงเลยเห็นไหม ขาเดียวกันนะครับผมตำแหน่งเดียวกัน สูงริ้วเลย งั้นผมสันนิษฐานว่าตัวนี้ก็จะไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้า ตัว Zener นี่ช็อตแล้ว ฝั่งนี้ก็ควรจะไปด้วยนะครับผม ไม่น่ารอดนะครับผม โอเคงั้นผมจะเปลี่ยน ไล่เปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะใส่อะไรเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ทำการ เช็คไฟก่อนว่ามันพร้อม แล้วเราก็จะใส่ทรานซิสเตอร์ทีหลังนะครับผม ตอนนี้ตัว IC ที่มันเสียผมก็เปลี่ยนออกมาแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับ แล้วก็ Zener Diode นะเห็นไหมขึ้นสุดเลย ที่เปลี่ยนใหม่นะครับมาเทียบกันดูนะครับว่ามันจะเป็นเหมือน ก่อนหน้าหรือเปล่าเนี่ยนะครับวัดเทียบกันดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาเทียบตัวนี้นะที่มันขึ้นสูงๆมันเท่ากันกับฝั่งนี้แล้วครับผม IC นะครับ ให้ดูหน่อยว่ามันเบอร์อะไรกันแน่ส่วน Zener Diode เป็น Zener Diode 15 โวลต์นะครับผมก็ เอา Zener Diode แบบมีขาแหละใส่ให้นะครับตัดขาใส่นะครับผมเพราะว่า Zener แบบ SMD ไม่มีในสต็อกครับผมแต่ว่าแบบมีขาก็ใช้ได้เช่นกันนะครับผม1วัตต์นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น1วัตต์ ส่วน IC นะครับผมให้ดูนี่นะฮะ เป็นเบอร์ F9952 นะครับผม นี่นะครับ IC เป็นเบอร์นี้นะครับผม ทุกอย่างเหมือนโอเคแล้วนะครับผมอันนี้เอาออกได้เลยนะครับ Zener แต่ผมมาเจอตัวนี้นะครับผมเหมือน มันขาดนะมันเป็น R 4.7 นะครับผม R ตัวนี้นะครับ เป็น R bias ให้กับตัว ทันเตอร์นะครับทันเตอร์ power นะครับผม เลี้ยงให้ตัว power drive นะครับผม super drive นี่นะครับมันขาด เนี่ย เขาใส่ R ตัวเล็กเกินนะผม R นี้เป็น R ทน กำลังวัตต์ได้ต่ำมากนะผมเป็น ดูให้ดูใกล้ๆนะ นี่นะครับ ปกติก็ใส่ไซส์นี้นะครับผมไซส์นี้ก็ทนได้แค่ 0.25 วัตต์เองนะ แล้วคุณคิดดูไซส์นี้สิ เล็กมากนะครับผม อาจจะทนได้แค่ 0.1 ด้วยซ้ำนะครับ โอเคงั้นผมจะเปลี่ยน ตัวนี้นะครับผม เนี่ยมันวัดไม่ขึ้นเลย เปลี่ยนตัวใหม่ไปนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ hot air ครับผม หัวแรงนี่แหละ นี่โยกไปโยกมา ก็หลุดแล้ว เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้แค่เนี่ย 1/4 วัตต์ก็คือ 0.25 นั่นเองนะครับผมไม่ถึงครึ่งวัตต์ด้วยซ้ำ อาชิปนะครับผม เห็นไหมฮะ 4.7 แล้วก็ 4.7 นะครับผมโอเคผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็เหมือนเดิม ใช้หัวแรงเรานี่แหละง่ายๆ เป็นไซส์เดิมขนาดเดิมเลยนะครับ ชิปพวกนี้นะครับผมบางทีก็ต้องมีในสต็อกไว้นะครับผม เพราะเราไม่รู้ว่า มันจะมีตัวไหนมาบ้างค่าเท่าไหร่มาบ้างนะครับ ทุกวันนี้ผมแทบจะเปิด ร้านขายอะไรอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับผมทีนี้เหลือแค่จ่ายไฟแต่ว่าอันดับแรกนี่ครับผม ไอฟิวสองตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนอ๋อตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ แต่ฝั่งนี้ระเบิดนะครับ ก็มันออกมา ถ้ามันใช้ไม่ได้ เปลี่ยนครับ เวลาเราใส่นี่เห็นไหมครับผม ถ้าโดนความร้อนมากๆเป็นอย่างนี้แหละฮะสมมติเราฟิวใหม่เข้าไปเนี่ย ใจจริงผมก็ไม่อยากบัดกรีนะ แค่ขูดตรงเนี้ย ให้หน้าสัมผัสมันดีๆก็พอ นะครับ กลัวถ้าเราบัดกรีเนี่ยเห็นไหมเหมือนเมื่อกี้ จากฟิวดีอาจจะเป็นฟิวพังก็ได้นะครับ ฟิวตัวนี้ เขาใช้อยู่กี่แอมป์เนี่ย25 แอมป์ครับผม25 แอมป์เรามีหรือเปล่า เหมือนจะมี25 แอมป์ โอเค โชคดีมากครับ เพื่อสิ่งนี้นะครับเราต้องมีแบบ ไว้ใช้อ่ะ เทคนิคการบัดกรีตรงฟิวนะ ผมแนะนำให้ขูด เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเคลือบ ไม่แน่ว่า ใจว่าเป็นนิกเกิลหรือเป็นเงินนะครับผมแต่ขูดลงไปมันจะเป็นเนื้อทองเหลืองครับผม มันจะบัดกรีติดง่ายกว่า แล้วก็เราไม่ต้องแช่หัวแรงไว้นาน เดี๋ยวมันจะพังอีก นี่นะครับ เสียบเข้าไป หันด้านที่ เราจะบัดกรีไปใส่ตรงขาฟิวนะ หรือเราอาจจะยังไม่บัดกรีก็ได้นะครับเผื่อมันสักมันขาดอีกนะครับโอเคเดี๋ยวผมยังไม่บัดกรีนะเดี๋ยวถ้าเสร็จเราค่อยมาบัดกรีกันนะครับ งั้นทีนี้เราจะใส่ตัวอะไหล่เข้าไปแล้วนะครับผมแต่ผมจะใส่เป็น ชุด tracking ก่อนนะครับผม MOSFET ชุด tracking นะครับเพื่อไฟมาเลี้ยงชุดขยายนะครับผม plate ทั้งหมดเนี่ยไฟวิ่งหมดนะครับผม ไฟจะจ่ายจากตัว MOSFET เนี่ยวิ่งมา plate ทองแดงพวกนี้นะครับผม ตรงนี้ไม่ต้องใส่แผ่นไมก้าใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเพราะว่า ตัวโลหะตัวถังตัวเนี้ยขา C เนี่ย ไฟเชื่อมกับตรงนี้ครับผมทองแดงตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยจะวัดให้ดู วัดดูบ่อยมาก เห็นไหมครับ ถึงกันเลยนะครับ ไมก้าไม่ต้องใส่นะ ใส่แค่ตัวซิลิโคนหรือว่า compound ก็พอนะครับผม เดี๋ยวผมขอใส่อุปกรณ์แล้วก็เชื่อมสายไฟก่อนนะครับผม ไอตัวอะไหล่ Class-TD นะครับผม พยายามใช้ของแท้นะครับผม อันนี้ผมก็ กัดฟันซื้อนะครับผมของแท้นะขาเงานะฮะ วิธีดูนะครับผม ของแท้ของเทียมมันก็ต่างกันเห็นอยู่นะ เดี๋ยวผมเอาดู ของเทียมให้ดูนะครับ ของเทียม มันก็เห็นเป็นสกรีนเหมือนกันนะแต่ว่า เห็นไหมครับ dot ด้านหลังไม่มีนะ ตัว mark ด้านหลังไม่มีแต่ของแท้มันจะมีนะครับผม เนี่ยนะครับแล้วก็จะมี marking code นะครับก็เขียนเป็นสัญลักษณ์นะครับ นี่นะครับผม ตรง dot เนี้ยนี่ก็จะใหญ่กว่าอันนี้ก็เล็กๆธรรมดานะครับแล้วก็ไม่มีตัว screen code ข้างในด้วยนะครับ อันนี้ก็ ไว้เป็น trick สังเกตดูได้นะอันนี้คือ ของที่ผมถอดออกนะ เห็นไหมครับมันจะเหมือนกันเลยนะครับ ด้านหลัง นะครับ ขาเงานะครับผม แท้คัดเกรดนะครับผม Class-TD นะครับไม่งั้นไม่จบนะครับผม หมดตังกับมันไปเยอะแล้วนะครับ สำหรับ แท่นพวกนี้ โอเคเดี๋ยวพับขาลงเลยครับ แล้วก็อย่าลืม ใส่ซิลิโคนไปด้วยเลยก็ดีครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นแค่แผ่นเซรามิกนะครับถ่ายเทความร้อนลงตัวแผ่นทองแดงนี้เฉยนะครับ ถ้าเรามีตัว ซิลิโคนเข้าไปด้วยนะครับก็จะดีนะครับช่วยเสริมให้มัน ระบายความร้อนได้ดีนะครับผม ใส่เข้าไปแล้วเราจะบัดกรีกัน อันดับแรกก็คือ หาซิลิโคนมาใส่นะครับ ทาเข้าไปสักหน่อยนะครับ เพื่อการนำความร้อนที่ดีนะครับผม ภาระจะไม่อยู่ตกอยู่กับตัวนี้มากนะครับมันก็จะถ่ายเทความร้อนลงตัวแผ่นทองแดงได้ดี ดัดขาให้ตรงครับก่อนที่จะยึดน็อต โอเค เวลายึดค่อยๆยึดนะครับผมยึดให้แน่น ให้ตึงมือนะ อย่าเอาแบบ น็อตขาดเกลียวหวานแล้วกันเดี๋ยวจะงานงอก เมื่อกี้สาย ก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายกันยังไงล่ะเนี่ย กาวไฟนะครับอยู่ตรงนี้นะครับส่วนเส้นสีเหลืองเนี่ย เป็น ส่วนของลำโพงนะครับ เราจะเน้นไฟก่อนแล้วกัน เส้นเหลืองอย่าพึ่งนะครับ เอาแค่มันฟิวไม่ขาดก็พอ เรื่องเสียงเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ้างอิงจากจุดนี้นะครับผม กาวก็ดำ ปึ๊บ บวก แดง โอเคนะครับ งั้นก็ทดลองได้เลยครับ test เดี๋ยวผมจะคว่ำหน้าตัวนี้ไปนะครับผมเพราะว่าถ้ามันระเบิดนะ สะเก็ดตัวนี้จะไม่เข้าตาเรานะครับคว่ำมันลง ดีกว่านะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าถ้าฟิวขาดก็แสดงว่าไม่รอดนะครับผม เนี่ยนะครับ เสียบ test ได้ เปิดสวิตช์ครับ รอดรอดรอด นู่นผมหลบไปไกลนู่น กลัวมันระเบิด เดี๋ยวมาวัดไฟกันดูนะครับผม วางไว้ตรงนี้ ทุกคนน่าจะเห็นนะ เห็นนะครับเดี๋ยวผมจับกาวที่ตรงนี้แล้วกัน ไฟ163 163นะครับ แล้วก็ ไฟที่เข้ามาแท่นนี้นะครับผม53โวลต์เลยเหรอ เป็นไปไม่ได้ นี่มันต้องเป็นเท่านี้เนี่ย ต่ำๆอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ถ้าเป็น สูงขนาดนี้ไม่น่าใช่นะครับ ไฟเลี้ยงเกต 4.3 ฝั่งนี้สิ 0 โวลต์ 13 โวลต์ 5.2 ต่ำไป ต่ำไปต่ำไปโอเคเดี๋ยวต้องไล่เช็คเพิ่มเติมครับ ไม่จบง่ายตัวนี้ ในขนาดไฟเลี้ยงออปโต้ตัวนี้นะครับผม อันนี้เป็น IC นะครับ ไฟเลี้ยงตัวนี้ประมาณ5โวลต์นะครับ ฝั่งที่ดีอยู่ที่ 6.2 นะครับ ฝั่งที่ไม่ดีนั้น เนี่ย 2.4 มันต่ำเกินนะครับผมมันไม่ใช่ค่านี้นะครับ เราต้องไล่เช็คตาม Zener Diode ครับผม Zener ตัวนี้ได้ 2.2 ตัวนี้ทำไมได้ 8 ได้ 9 5 โวลต์นะครับ มี 9 โวลต์ แปลกๆแฮะ นะครับ ไฟไม่ได้ตามตำแหน่งเลย ถ้าของดีนะครับ เดี๋ยวผมวัดของดี อันนี้คือน่าจะ Channel D นะครับผม วัดคอมเกต เนี่ยไฟเลี้ยงเกตอยู่ที่เท่านี้นะครับ ไม่เยอะนะครับผม แล้วก็ไฟที่มาเลี้ยงเนี่ย power นะครับ ชุด power hunter นะครับ เดี๋ยวให้ดู ชุด power เนี่ย ไฟเลี้ยงประมาณ นี่นะครับ 8 โวลต์ เนี่ยบวกลบกันแค่นี้นะครับผม 8 โวลต์ 9 โวลต์เนี่ยแหละ ถ้ามันปกตินะครับ แต่นี้ดูเหมือนมันไม่ปกติ มันก็เลยมีปัญหา ต้องไล่กันยกใหญ่แล้วครับผม